สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวการที่เราจะไปอยู่นอกโลกกลายเป็นเรื่องที่กำลังได้รับความสนใจแล้วก็กลายเป็นเรื่องที่เริ่มใกล้ตัวเราเข้ามาทุกขณะครับเมื่อองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติของสหรัฐหรือที่เราเรียกสั้นๆกันว่า นาซา เนี่ยครับได้เปิดโอกาสให้คนได้สัมผัสประสบการณ์โดยมีการเปิดรับอาสาสมัครสี่คนนะครับคุณผู้ชมเพื่อไปใช้ชีวิตอยู่ในดาวอังคารจำลองนะฮะ ที่ตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรที่สร้างขึ้นโดยเครื่องพิมพ์สามมิติภายในอาคารจอห์นสันสเปซเซ็นเตอร์เมืองฮิวสตันรัฐเท็กซัสของสหรัฐอเมริกาโดยการไปอยู่นั้นเนี่ยนะต้องอยู่นานเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับโดยภายใน สิ่งปลูกสร้างนี้เนี่ย จะมีการจำลองเป็นดาวอังคารประกอบไปด้วยห้องส่วนตัวและพื้นที่ส่วนกลางเช่นห้องน้ำสองห้องมีห้องครัวพื้นที่ทางการแพทย์พื้นที่ในการออกกำลังกายพื้นที่เพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจและพื้นที่สำหรับการทำงานรวมไปถึงสถานที่สำหรับการทดลองปลูกพืชด้วยนะฮะ ถึงแม้ว่าโครงการดังกล่าวจะไม่ใช่ดาวอังคารจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมแต่สภาพพื้นผิวทั้งหมดนั้นจะมีความใกล้เคียงที่เป็นจริงมากและอาสาสมัครจะใช้จำลองการใช้ชีวิตบนดาวอังคารพร้อมทั้งจะต้องเผชิญภารกิจที่ท้าทายต่างๆที่อาจพบเจอได้บนดาวอังคารด้วยนะฮะ รวมไปถึงข้อจำกัดด้านทรัพยากรความล้มเหลวของอุปกรณ์ความล่าช้าในการสื่อสารและก็ความเครียดจากสิ่งแวดล้อมอื่นๆนะฮะ ซึ่งงานของอาสาสมัครเหล่านี้จะรวมไปถึงการเดินอวกาศจำลองการวิจัยทางวิทยาศาสตร์การใช้ความจำเป็น หรือว่าความเป็นจริงเสมือนและก็การควบคุมด้วยหุ่นยนต์รวมถึงการแลกเปลี่ยนการสื่อสารโดยข้อมูลที่ได้จากโครงการจะช่วยเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้และก็ช่วยพัฒนาวิธีการและก็เทคโนโลยีสำหรับป้องกันและแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในภารกิจยานอวกาศของมนุษย์ในอนาคตด้วยนะ โดยคุณสมบัติเบื้องต้นของอาสาสมัครนั่นก็คือว่าต้องเป็นพลเมืองสหรัฐหรือผู้ที่อยู่อาศัยถาวรที่มีสุขภาพดีไม่สูบบุหรี่ไม่มีปัญหาเรื่องอาหารสามารถสื่อสารทางภาษาอังกฤษเนี่ยได้ดีด้วยนะและก็มีอายุระหว่าง สามสิบถึงห้าสิบห้า ปีและจะต้อง จบปริญญาโทในสาขาวิทยาศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์คณิตศาสตร์หรือว่าแพทยศาสตร์แล้วก็มีชั่วโมงบินมากกว่า หนึ่งพัน ชั่วโมงโดยโครงการดังกล่าวจะเริ่มต้นในฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะคุณผู้ชม เอาละครับนี่ฮะ ใครที่สนใจนะฮะ แต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกต้องเป็นคนที่อาศัยอยู่ถาวรในสหรัฐอเมริกา หรือพลเมืองของสหรัฐก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ รับสมัครเพียงแค่สี่คนเท่านั้นนะครับ ตามดูกันต่อนะครับ เรื่องนี้น่าสนใจน่าติดตามเพราะว่าเขามีการจำลองทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยเหมือนกับ อยู่บนดาวอังคาร แล้วก็ต้องไปอยู่ที่นี่เนี่ยเป็นเวลาหนึ่งปีด้วยกันนะฮะ หนึ่งปีที่ว่านั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเหมือนคุณที่อยู่ที่บ้านเฉยๆนะ จะเล่นอินเทอร์เน็ตก็ได้จะทำอะไรก็ได้ ทุกอย่างนั้นจะต้องพบเจอกับข้อจำกัดหลายด้าน เรื่องของทรัพยากร เรื่องของการติดต่อสื่อสาร เรื่องของความเครียดนะฮะ รวมถึงจะต้องมีทักษะในการที่จะเดินอวกาศจำลองด้วยนะฮะ ดังนั้นก็เลยมีการ เรียกว่ากำหนดคุณสมบัติแบบเข้มงวดกันนิดหน่อยนะฮะ ดูต่อแล้วกันนะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้ร่วมโครงการนี้ของ นาซา ครับ